หนูเคยบอกเลิกเขาด้วยนะ แบบบอกว่าเธอไปก็ได้นะ แบบเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกว่าเออผมก็จะอยู่กับเขาตลอดไปอะผมรักเขาอะพี่อืม
อืม
ก็ไม่ทิ้งอ่ะอืม
ตอนนั้นรู้จักกันเป็นเพื่อนมีเพื่อนมีมีเพื่อนคนเดียวกันค่ะ ประมาณอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะ แล้วก็มามาอยู่ด้วยกันจริงจังเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ
อืม ตอนนั้นคือเราก็เป็น
เป็นแล้วค่ะ เขาก็รู้ว่าเป็น รู้ว่าเป็นตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันในฐานะเพื่อนแล้วค่ะ
แต่เขาก็รับได้ใช่ไหม?
ก็ ใช่ค่ะ ดูแลดีมาตลอดตอนรู้จักตั้งแต่เรายังเป็นไม่เยอะ รู้จักเราตั้งแต่ยังเราไม่ยังไม่สภาพแบบนี้พี่ ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่กับหนู <chuckles> หนูเคยบอกเลิกเขาด้วยนะ แบบบอกว่าเธอไปก็ได้นะ แบบเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะหายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบเธออาจจะเจอคนที่แบบที่ดีกว่าละกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าทำไมพูดแบบนี้ไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยอมค่ะ นับถือหัวใจเขาไม่หนูไม่ได้แบบไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวนะ หนูพูดกับเขาบ่อยมาก หนูสงสารเขาที่ต้องมาอยู่กับกับคนป่วยแบบหนูอะ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะไม่ไป
ก็จะยากตรงช่วงที่เขาอาบน้ำเงี้ยแสบตัวเงี้ยพี่ใช่ผมก็ขัดค่อยๆขัดถ้าเราขัดแรงเดี๋ยวผิวจะแตกใช่พี่ชอบอาบน้ำแล้วก็ช่วงอย่างก็ทายาเงี้ยทายาเงี้ยพี่ก็แสบๆก็ค่อยๆทาพี่ใช่ถ้าเราไปใจร้อนเขาก็เจ็บเราก็เจ็บเหมือนกันนะพี่ <laughs> อย่างเงี้ยก็ค่อยๆกับเขาอะพี่เพราะรุนแรงไม่ได้เลยใช่เพราะว่าผิวเขาบางด้วยอะไรด้วยเป็นขนาดนี้
หลายคนชื่นชมนะคะว่าแบบแฟนป่วยหนักมาก แต่ว่าพี่ก็คือไม่ ไม่ทิ้ง ไม่คิดจะทิ้งเลยใช่ไหมคะ?
ครับไม่ไม่ทิ้งครับพี่ครับผมผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับ <laughs> ครับผมคือถามว่าอายไหมคือผมไม่อายแต่ผมอยากจะถามว่าคนที่เขามองเขามองยังไงเราอืมแต่ผมขอเถอะอย่าอย่ามองอย่างนั้นเลยเออทำไงได้ก็คนเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยพี่เขาเลือกเกิดไม่ได้อะใช่พี่
อืม เคยโดนสายตายังไงบ้าง เวลาเขามองแฟนที่เราเห็น?
ก็ทุกสายตาพี่มองดีมองแรงมองอู้เยอะแยะพี่มองบางทีก็พูดมั่งอะไรมั่งเงี้ย
พูดว่าอะไรคะ?
ที่ว่า อ้าว เป็น เป็นอะไรเดินเข้ามา อย่างเงี้ย บางทีก็รังเกียจ คนก็รังเกียจไงพี่ อา
อืม
แต่คือผมก็ ผมก็ต้องทำใจพี่ว่าเขามองอะ เออ เราก็ไปทำอะไรเขาก็ไม่ได้ไง เออ มันก็ อืม บอกเออไม่ต้องไปนี่นะ เออ ไม่ต้องไปแคร์เขาหรอก
เข้าใจ เห็นว่าเมื่อกี้พูดว่าจะดูแลเขาไปตลอดชีวิตเลย
ใช่พี่
ยังไงนะความตั้งใจเรา
อืม ก็คือดูแลจนแบบหายไม่หายก็ต้องดูแล อย่างเงี้ยพี่ ใช่ ความตั้งใจผมอะ ใช่ อืม
อืม
ว่าเขาเป็นงี้ ขนาดนี้แล้วอะ อืม
อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างไหม?
อยากจะบอกว่า เออ ผมก็จะอยู่กับเขาตลอดไปอะ ผมรักเขาอะพี่ อืม
อืม
ก็ อืม ไม่ทิ้งอะ อืม อือฮึ
อืม ไหนแสดงความรักกันหน่อย กอดกันหน่อยได้ไหม?
อ๋อ <chuckles> อ๋อ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ